เดี๋ยวเรามานั่งกันเนาะ
ทำ ทำเสาทำเสา footing อะไรขึ้นรับ
เขามีเสื่อ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู
หินมา
ชาแนลค่ะ
เขามีเสื่อมารอง
โอ้
หินหยุดอะว่า
เนี่ยนะคะก็
เอามาประดับอะได้นะ
ทาง
ไป
ผู้จัดงานนะคะก็เตรียมเสื่อนะคะเตรียมเสื่อมาปูไว้นะคะ
ไปที่พระอาจารย์แจ๋วพระอาจารย์แจ๋วทำเองนะอยู่หน้าวัด สีอย่างนี้แหละ ทำเองมันใช้ปูนเอสีผสมอะไรครับทำทำแป๊บเดียวกับปัดแป๊บเดียวเสร็จ นี่สองแสนเนี่ย
หืม
ฮะ
สองแสน อันนี้นะ
ครับ
เมื่อหกปีที่แล้ว
โอ
อ๋อ
ก็เลยบ้อกว่าหกปี
ท้องร้อง
เป็นเงินจำนวนเยอะอยู่หกคูณห้าแสน
อืม
ประมาณห้าแสน ปีนี้ กับปีนี้ประมาณห้าแสน แล้วแหละ
เออ
ใช่บ้านแล้วไปไหนต่อ
แล้วก็กลับบ้านก่อน
เนี่ย ไปบ่ายก็กลับบ้าน
กลับบ้านเสร็จแล้ว
ตอนเย็นก็มา
ตอนบ่ายบ่าย
สักบ่ายสามก็มา งานเขา กำหนดการมันใหญ่สี่โมงเย็นต้องสี่โมงเย็นมี
สี่โมงเย็น
ก็มาดูนี่แล้วจะต้องมาดูบ่ายสาม
เรา บ่ายก็ต้องมาดูนี่ก่อนแล้ว
ใบทีเขามาทำอยู่นี่เลย ครับให้มาทำโต๊ะนี้ นั้นวังปู่ชัยยะแล้วจะเข้าไปนะ ห้ามนำสิ่งของห้ามนำอาหารหรืออะไรเข้าไป เข้าไปกราบไปไหว้ขอพรได้
เขามีเสื่อให้ให้เรานั่งใส่บาตรด้วย
ใช่ค่ะ
นี่คือวัฒนธรรมเขา
นี่นะคะตอนนี้ก็เตรียมนะคะปูเสื่อรอนะคะรอ
ตามภูเขา
รออ่าสาธุชนมาร่วมใส่บาตรกันนะคะ เอฟ ซี
พระนาคปกอ่ะเก้าเสียนอยู่ตรงนู้นอ่ะที่ กี่ไร่นะเจ็ดไร่เหรอ สี่ไร่มั้ง
จำไม่ได้กี่ไร่
สี่สี่ไร่กว่า หรือเจ็ดไร่กว่านี่แหละ ของผอเคย เขาเกษียณไปแล้วเขามอบ เป็นที่สาธารณประโยชน์กับทางวัดมั้ง
เนี่ยนะคะก็เตรียมนะคะเตรียมเสื่อไว้นะคะต้อนรับสาธุชนนะคะที่ร่วมเดินทางมา
วันนั้นใครไม่ได้มาด้วยใช่ก็ไม่ได้เข้ามาป่ะ
ใส่บาตรในวันนี้นะคะ
วันวันนั้นไม่ได้เข้ามาป่ะ
แล้วก็ปูเสื่อนะคะปูเสื่อรอนะคะ
นั่นมาแต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูที่ลุงบอก
นี่นะคะ
ก็ยังว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนกันตั้งนาน
อ๋อไม่ได้เข้าไปดูเหรอ
ไม่ได้เข้าไปค่ะไปนั่งรอ
เข้ามาก่อนผมกลับ
โอ้ยหนาว
ซื้อของไว้วันนั้น
นู่นเดินเข้าไปอยู่ประมาณสามสี่กิโลนู่น
ที่ลุงไปดูวันนั้น
โอ้สุดตรงนั้นนะ
สุดน้องน้ำนู่นน่ะ
ตรงเจดีย์ครับ
สุดน้องน้ำนู่น
ไม่ได้สุดน้องน้
เอาไปเจดีย์พี่ไปเนาะ
ำไปครับ
โอ้ไปอยู่ไปอยู่ไม่ได้
แต่ตรงเนี้ยไม่ได้เข้า
โกหกไม่ได้แล้ว
สามสี่โลแล้วกัน
หมอสามสี่โลว่าไม่ถึง
ตอนนี้งงเลยโอ้โห
ผมไปไม่ถึง
โกหกไม่ได้เลยแกเข้าไปอยู่
แต่โกหกได้ลุงเนี่ยเชื่อเพราะไม่ได้เข้าไปดูด้วย
พี่ก็ไปนั่งตรงที่สุดไงศาลานั่นโอ้
ไม่ได้ไป
ก็ยังกวักเจ้าขึ้นมามามาลุกลุกลุกอยู่สุดแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ไปเลยว่านั่นน่ะ
โอ้ ที่เดินเข้าไปในงาน ไปตรงนั้นแต่ว่าที่ลุงไปดูอะไรตอนนั้นไม่ได้ไป
เยอะ หนักกว่าผมเยอะเลย
แก่แล้ว
แก่แล้วก็อย่างเงี้ยพี่
ไม่
กัน
เลยเมื่อกี้นี่
คิดว่าที่ลุงไปดู
ผมเอาโทรศัพท์มาไม่น่ารถอย่างเงี้ยลุงตรงที่ปัดน้ำฝนอ่ะพอขับมาเฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนมองไปโอ้อยู่หน้ารถดีนะมันไม่หล่น
ดีนะ ไม่ใช่คุยอยู่ เอ๊ะโทรศัพท์หายไปไหนแต่ใช่คุยมีจริงๆนะ คุยอยู่ แล้วบอกคนเอ๊ะโทรศัพท์หายไปไหน
ดาด้าเป็นไงอะดาด้า ขึ้นรถเดี๋ยวลืมโทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์แป๊บนึงขึ้นวิ่งไปเอาโทรศัพท์ปั๊บขึ้นรถมาถึงข้างทางโอ้ยใส่รองเท้าห้องน้ำ
เมื่อกี้เหรอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลุงดีนะรองเท้าห้องน้ำไม่ไม่อะไรนะ ไม่คู่ละข้างแบบสีต่างกันนะ
ไม่ได้ถอดรองเท้า เอาหนักเข้าไป
ถอดรองเท้าไว้ข้างล่างเหรอ
ถอดรองเท้าแล้วขึ้นรถ
ใช่
เป็นกันหมดอะ
หนาวนี่นะคะ
ดิงกันขนาดเลยตอนนี้
จะไม่เป็นได้ยังไงพากันนอนวันละกี่ชั่วโมง พากันนอนวันละสองสามชั่วโมง นอนนอนเที่ยงคืนตื่นตีสาม อืม คุณภาษาอังกฤษ
ตื่นมาอะไรอ่ะ
ตามคุณภาษาอังกฤษเหรอ
ค่ะ
โอ้นี่นะคะ นี่นะคะก็สาธุชนนะคะก็เดินทางมาแล้วแล้วก็นั่งรอนะคะพร้อมที่จะใส่บาตรนะคะเนาะก็นี่เป็นบรรยากาศในยามเช้านะคะที่ทุกคนรอใส่บาตรกันนะคะ เป็นภาพอันน่าประทับใจนะคะ
ตีสามเงียบเงียบตื่นแล้วหนูกลัวหนูกลัวหนูตื่นไม่ทันเนาะ ตีสาม
นี่ไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกนะนอนในรถตู้ พอ พอถึงเวลาตื่นปุ๊บจะผายลมตลอด
ว้ายไปอัดก็ดีอย่างเงี้ย มันต้องตัด
ตัวให้หนูตื่นเช้าค่ะ
ลุงก็
เนี่ยมาปลูกในพื้นที่เรา นี่เอาใบตรงประตูใช่ไหม
ใช้งาน
ไผ่ตรงนะนี่เสาไผ่ตรงนะ
ใหญ่มากเนาะ
ใหญ่กว่าขาสมนนี่เนี่ยนะ นั่นน่ะโคนมันนั่นน่ะ
สาวที่รู้วัด
มันมันจะมี หนึ่งปีก็จะทำเขาจะเอาหน่อไม้ไผ่ตรงเนี่ยมาทำขนม
อืม
หนึ่งปีนะหนึ่งปีก็จะเอามามาทำช่วง
หน่อมันใหญ่
ช่วงหน้าฝนน่ะมันออกหน่อเยอะๆเขาจะมา
ใหญ่มากเลยหน่อเท่าเอวคน
เอามาสับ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 แล้วก็ทำขนมห่อหมก
ได้เยอะด้วยหน่อใหญ่
ได้อยู่ห้าต้น
ห้ากอ
อืม
ตรงนี้ไงป้าตั้งตรงนู้นเลย หรือนั่งนี่เหรอ
ต่อคลิปก่อนว่าหอดแปดจักเทือ
ให้ก็ย้ายมาทั้งนั้น เอาเอาขามาตั้งตรงนี้ นั่งนี่บนลงนั่งนู่น
ฮะทำไมลงคลิปต้องห้าสิบหกสิบนาที
ไม่ขาตรงไอแอนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าจะถ้าย้ายมาก็ย้ายมาได้ นั่งขันตรงไอแอนยืนอยู่น่ะ เพิ่งย้ายไปเมื่อกี้ ย้ายเป็นย้าย
เนี่ยนะคะ ก็รอใส่บาตรกันนะคะ เอฟ ซี
วัด โอ้ให้ลุงเล่าให้ฟังครับ วัดสวยขนาดไหนเนี่ยนะ อ่าเดี๋ยวผม
นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ อ่า ชมภาพบรรยากาศไปก่อนนะคะ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็ ลุงป้านะคะ ลุงก็กำลังยืนคุยกันนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ รอนะคะ รอท่านจะออกมารับบาตรนะคะ รับอาหารนะคะ เนี่ยนะคะ พวกแม่ๆนะคะ ก็เดินทางมาแล้วนะคะ เอฟ ซี อืม เนี่ยนะคะ อีกสิบนาทีพระจะมารับบิณฑบาตนะคะ เอฟ ซี นะคะ เนี่ยนะ อันนี้กำนันนะคะ กำนันมาแล้วนะคะ โอ้ย โอ้ย หนาว หนาวมากน้องมน
นั่งลงคลิปก่อนที่ว่า คันยืนมันหนาวดิ
เนี่ย หนาว ตรงนี้ใช่ไหม เอาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พีสกิน ที พี Coffee ที พี โกโก้ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ